วันนี้ยังไม่ใจจะมาแชร์วิธีการออกกำลังกายเพื่อแก้ปวดสะบักปวดไหล่นะคะ สามารถทำได้เองที่บ้านนะคะ โดยมีอุปกรณ์ก็คือจะมียางยืดนะคะสำหรับเป็นอุปกรณ์ช่วยในการออกกำลังกายค่ะ ท่าแรกนะคะเราจะเริ่มจากสะบักด้านหลังเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูด้านหลังนะ ท่าแรกนะคะเราจะกำยางยืดไว้ข้างหนึ่งแบบนี้ แล้วก็ไว้แขนไขว้มาด้านหลังแบบนี้นะคะ อีกมืออีกข้างหนึ่งก็จะมากำยางยืดไว้ กำให้แน่นเลยนะคะ พอเรากำแน่นเสร็จนะคะ แขนด้านบนเราก็จะชูขึ้นเหนือศีรษะแบบนี้นะคะ ยางยืดก็จะดึงแขนท่อนล่างขึ้นมานะคะ กล้ามเนื้อสะบักก็จะมีการยืดตัวออกนะคะ แล้วเราก็ลงค่ะ คลาย นะคะ เราจะทำท่านี้ทั้งหมด 15 ครั้งนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 แล้วก็ผ่อนค่ะ จากนั้นทำอีกข้างหนึ่งนะคะ สลับข้างค่ะ อุ๊บ พอเรากำยางยืดแน่นแล้วนะคะ เราก็ จับอีกนิดนึง พอเรากำยางยืดแน่นแล้ว เราก็ชูแขนท่อนบนขึ้นนะคะ แบบนี้ แขนท่อนล่างก็จะถูกยางยืดดึงนะคะ เราจะทำ 15 ครั้งเช่นเดิมนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 แล้วก็ผ่อนค่ะ รู้สึกว่ากล้ามเนื้อสะบักนะคะ มีการยืดตัวแล้วก็ขยายตัวออกนะคะ ตอนที่เรามีการดึงยางยืดนะคะ ทำให้กล้ามอาการปวดของสะบักนะคะ ก็เริ่มทุเลาลงนะคะ ทีนี้เราไปต่อกันท่าที่2เลยนะคะ ท่าที่2ก็ยังใช้ยางยืดอยู่เหมือนเดิมนะคะ เพียงแต่ว่าเราจะเอามาคล้องที่ข้อมือแบบนี้นะคะ แล้วก็ กางแขนออกแบบนี้นะคะ เราจะกางแขนตรงแบบนี้นะคะ ไม่ขึ้นมากแล้วก็ไม่ต่ำมากนะคะ เราจะ ขนานกับหัวไหล่แบบนี้นะคะ จากนั้นให้เรากางแขนออกค่ะ เพื่อดึงยางยืดนะคะ แขนกล้ามเนื้อของแขนนะคะ ทั้งสองข้างนะคะ ตั้งแต่หัวไหล่จนถึง ข้อมือนะคะ ก็จะเกิดการเกร็งตัวนะคะ แล้วเราก็ผ่อนค่ะ กางแขนออกค่ะ แล้วเราก็ผ่อนค่ะ เราทำท่านี้ทั้งหมด 15 ครั้งนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 แล้วก็ผ่อนค่ะ กล้ามเนื้อแขนรู้สึกเริ่มล้าแล้วนะคะ ต่อไปเราไปต่อกันท่าที่ 3 เลยนะคะ ท่าที่ 3 เราจะนั่งแบบนี้ก็ได้หรือจะยืนก็ได้นะคะ จากนั้นนะคะให้เอาแขนมาด้านหลังแล้วก็คล้องยางยืดไว้ที่ ข้อมือนะคะ แบบนี้ นะคะ หลังตรง จากนั้นก็ยกแขนขึ้นค่ะ ยกให้สุดเลยนะคะ แล้วก็ลงค่ะ ยกแขนขึ้นค่ะ แล้วก็ลงค่ะ เราจะทำทั้งหมด 15 ครั้งนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 จากนั้นก็ผ่อนค่ะ รีแลกซ์กล้ามเนื้อสักครู่นะคะ โอเค พอเราพักผ่อนคลายกล้ามเนื้อเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็ไปต่อกันท่าที่ 4 นะคะ ท่าที่ 4 ก็ยังอยู่ สเต็ปเดิมนะคะ แขนมาด้านหลังแล้วก็ยังยืดนะคะ อยู่ที่บริเวณข้อมือนะคะ จากนั้นให้ยกแขนขึ้นเล็กน้อย จากนั้นให้กางแขนออกค่ะ แล้วก็หุบค่ะ กางแขนออกค่ะ เดี๋ยวดูด้านหลังนะจ๊ะ ยกแขนขึ้นเล็กน้อย กางแขนออก แล้วก็หุบ กางแขนออก แล้วก็หุบ เราจะทำทั้งหมด 15 ครั้งค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 โอ้ โอ้ กล้ามเนื้อตั้งแต่สะบักนะคะ จนถึงบริเวณข้อมือเลยนะคะ ก็แบบมีความเกร็งตัวมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีความแข็งแรงมากขึ้นนะคะ ทั้ง 4 ท่านี้นะคะ 15 ครั้งเป็น 1 เซตนะคะทำทั้งหมด 3 เซตต่อวันนั่นเองค่ะ แล้วการปวดสะบักไหล่ของเพื่อนๆนะคะจะค่อยๆทุเลาลงค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปให้คนที่คุณรักแบบรัวๆเลยนะคะ ส่วนใครที่ไม่อยากพลาดคลิปดีๆมีประโยชน์แบบนี้นะคะ ตอนนี้ติดตามยามิจอยได้ถึง 4 ช่องทางแล้วมี TikTok IG Facebook แล้วก็ YouTube นะคะ อยู่ช่องทางของ YouTube อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ส่วนใครนะคะที่อยากจะสนับสนุนช่องยามิจอยสตอรี่ใน YouTube ก็สามารถคลิกปุ่มสมัครที่หน้าช่อง YouTube ยามิจอยสตอรี่ได้แล้วค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงนะคะ ปราศจากโรคภัยต้อนรับคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่ 2565 ที่จะมาถึงนี้ค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ